สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัตุคูสู่คนเด้อพ่อกันเก่าเดิมพี่น้อง บรรยากาศตอนสวยๆเนาะมื้อนี้เขาก็สิมาเฮ็ดหวานมันม่วงพี่น้องเนาะ มันม่วงเป็นยังไงบัดนี้มันม่วงโบราณนะพี่น้อง มันจะเป็น หำๆประมาณนี้เนาะ นี่ เป็นคอลอเคแลที่จริงมันก็เป็นหัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องแต่ว่า อันนี้มันเป็นติ่งมันเป็นอะไรมันนะ บางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องตอนไปเก็บ ใบเตยว่าเคลื่อนเป็นยังไงใบมันเป็นยังไง นี่พี่น้องก็ได้มาลายเติบ โอ้เก็บตรงนี้เนาะ อยู่หน้าเขาก็มีเนาะอยู่หน้าค่ะหัวใหญ่ๆได้อยู่นะเป็นเงาโนนๆขึ้นมาเลย แต่อันนี้มาจากบ้านย่า คันนั้นตัวนี้ค่ะเป็นคลอแคลเนี่ยมันคือแบบตัวที่มันขึ้นต้นไม้เนาะมันขึ้นต้นไม้แล้วก็เป็นหำคลอแคล เขาก็จะมาผ่านพี่น้องผ่านแล้วก็เอาไปล่าง มันม่วงโบราณ ผ่านเปลือก นี่สีมันจะม่วงๆสวยๆ ม่วงแห้งเท่าใด ผ่านเปลือกเขาจะไปหนึ่งจักน้อยแล้วจะมาต้มมาบวชเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยเขาพานแล้วเขาจะพาไปเบิ่งเครือมัน ในเฮือนนี่ก็มีแต่ว่าบ่ทันได้ขุดเนาะ ปลูกได้พี่น้อง มันเริ่มจะหายากแล้ว ต้องปลูกมัน นี่ บักละลาย มีดกระบอกคมบกเค็มพี่น้อง มีดบกคมพี่น้องเอ้ย มาหนึ่งว่ามิวกี้มานี่มา พลอยใส่นอนเนาะน้องพลอยใส่เป็นนอนมื้อนี้นะ เข้าอยู่หน้ากับท่านได้ไปคนดอกพี่น้องจังมือได้ที่ไปคน มื้อนี้อยู่บ้านเขามีงานบุญงานบุญคล้ายๆบุญ เดือน11นั่นแหละ นี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งมาตอนเขาต้มออกมาเนาะมันจะม่วงแบบใดเนาะ ใส่ถุงไว้คือเก่า เพื่อสิแล้วใช้เวลาหลายเติบเลยนี่ ต้มใส่กะทิ แต่ว่าจะตื่นก่อนมาจากน้องพอใช้ก็ได้ มันเมือกเมือกเนาะพี่น้องมันอันนี้เนาะเมือกเมือกยางมันเหนียวนะ อยู่หน้ากับน้ำก้นต้นหมักตะกบป้าต้อง หำมันเต็มอยู่เทิงผม เอาบ่ได้มันอยู่สูง ปอกทุกคนเสียหายไปแล้ว หน้าเฮือนพี่น้อง ผมหมกม่วง ส่องหาแนวกินก่อนมื้อนี้นะ เราต้องไปล้างละลายน้ำนี่ ผมหมกม่วงอากาศเย็นดีขนาดเลย มันอยากซีมีลมเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี่บ่มีลมเลย ฮ้อนขนาดละวัน มันจะหั่นเป็นลูกเต่าน้อยๆเนาะ โอเคพี่น้องจะถ่าเบิ่งว่าตอนนั้นทำปอกเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยพอแหละ มันใช้เวลาหึงอยู่นี่เพราะมันเป็นหัวบ่ใหญ่เนาะอันนี้เป็นห่ำมันเด้ นี่แม่นหัวมันขันหัวในเงามันหาสีแบบใหญ่ๆยาวๆเลย นี่เป็นห่ำโคโลเคแหล่นี่นะ ก็ใช้เวลาปอก <coughs> เฮิงเติบ ตอนนี้เราก็มาเก็บใบเตยนะพี่น้อง เก็บไปใส่ในหวานมันม่วงของเราแหละ มันม่วงโบราณ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นมันเครือมันเนาะ เพราะบางคนอาจจะบ่จักนะพี่น้องว่าเครือมันเป็นจังไดมันม่วง แต่ว่าคอยบ่ได้ขุดให้เบิ่งเด้อเพราะว่า บ่ได้ขุดเอาในนี่นะพี่น้อง บ่ได้ขุดเอาในข้างเฮือนเพราะว่าขุดมาเรียบร้อยเนาะ ใบเตยสะแพนปลูกไว้ เอาประมาณนี้ เพิ่นก็ปลูกไว้สองสามต้นเด้พี่น้อง ใบเตยเฮา ปลูกไว้เพื่อทำขนมทำของหวานเนาะจะได้หอมๆเตยหอมหอมหอมอันนี้เป็นต้นที่ค่อยเอามากินนี่เนาะ นี่นะพี่น้องอันนี้คือใบ หรือว่าเครือมันม่วงโบราณเนาะนี่จะประมาณเนี่ย ปลูกเลยพี่น้องปลูกทิ้งไว้เนี่ย เครือบางใหญ่บางใหญ่แต่ขอบริคุดเอาแน่ๆ เงามันจะอยู่นี่ อยู่แถวนี้แหละนี่เบิ่งนะยังบ่ได้ขุดเนาะอันนี้อยู่หน้าหาเงาบักใหญ่ๆ ประมาณนี้เด้อพี่น้องมันม่วงเฮาเดี๋ยวคุณไปเบิ่งอย่างเทิงเนาะว่าหัวมันเป็นเมื่อใดอันนั้นก็บ่ได้แม่นหัวตัวได้เงามันดอกเป็นก็เอิ้นติ่งหำมันนะพี่น้องขึ้นลำๆตามมัน ตามลำเครือมันเนี่ย คันฟังขี้ดินมันก็จะเป็นหัวยาวคำบ่ฟังมันก็เป็นหำคลอคแลเนาะไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้เขาก็ถอดเปลือกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นประมาณนี้เนาะพี่น้อง หัวมันเป็นคลอคแลหาเขาบ่ได้ปอกเอาเบิดดอกเผาหัวน้องบ่ใช่เพิ่นนอนอยู่นะเพิ่นตื่นหั่นเอาพอได้เย็น จากถ้วยสองถ้วยนี่นะคะได้ตื่นเลย อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลแล้วก็สิมีเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็มีนี่เลย เตยหอม มีกะทิเนาะพี่น้องกับประมาณนี้แหละเนาะ เฮาสิมาเห็ดบวชหรือว่าเห็ดหวาน มันม่วงโบราณเนาะก่อนอื่นเขาก็จะนำไปหนึ่งก่อนพี่น้องหนึ่งให้มันสมัดก่อนเนาะ บ่ได้หนึ่งแบบให้มันเละได้ ปะไปหนึ่งกันเลยไปนี่ เขาก็สินำมาหนึ่งก่อนพี่น้อง หายังมาปิดไว้ก่อนนี่เขาก็ข้างหม้อเนาะพี่น้อง ใส่ใบเตยลงไป
แกงเขียดขาผู้เห็ด
ไม่เอา
แกงเขียดขา
โอ้ ใส่เกลือเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาล บ่ใส่เบิดเพราะว่าเขายันมันหวาน เดี๋ยวเราจะใส่มันลงไปเนาะพี่น้อง ใครอยากแห้งพี่น้องเอ้ย เด้มันเขาก็ได้ หนึ่งก็ประมาณนี้เนาะหนึ่งมาแล้ว คั่วเอา เราไปคั่ว นี่พี่น้องพอดีน้ำพอดีโตด ต้มไปสักพักก่อนเนาะเพราะว่ากินนี่เขาหนึ่งบ่ได้เฮิงได้หนึ่งเพราะมันอะไรเฉยๆ น้ำเพิ่นเริ่มม่วงออกมาเลยพี่น้อง มันเดือดไปก่อนบดบดจักหน่อย หอมกลิ่นใบเตย หอมกุ้งกุ้ง ยังบ่ให้มันเละๆกว่านี้ก่อนเนาะ ให้ตอนมันนิ่มๆก่อนให้ตอนอันนี้นิ่มๆก่อน แดดเห็ดอยู่ซ่านบ่ได้ยกเตาแก๊สขึ้นไปพี่เตาถ่านสิว่าเตาแก๊สสิดอก ขึ้นมาทางเทิงพี่ มันเดือดแห้งปานนี้กะทิแตกมันเบิด ว่าถ่านมันลาย ตอนนี้เขาก็ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง จนนั้นเขาก็ปรุงแหละ นี่ อันนั้นมันนิ่มๆ อยู่หั่นน้อยหนึ่ง น้ำตาลติดถ้วยใส่ลงไปอีก มันจะบ่เละแฮง มันเป็นชิ้นๆ ประมาณนี้ ชิมรสชาติก่อน แซ่บแล้ว กะทิที่เหลือใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง พอ เรียบร้อยบัดนี้ โอเค พี่น้อง มันนี่ปรุงลงก่อนมันนี่ ตอนนี้เราก็ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สิรอให้มันเย็นพู้นละจั่งกินเนาะ กินไปสิมันก็บ่คักปานใด มันฮ้อนเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง หวานมันม่วงหรือบวชมันม่วงเนาะ ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเฮาเนาะ พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีไปแล้ว บ๊ายบาย